กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซมบูมมันเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะครับ วันนี้ สาม คู่ครับผม ประจำวันพุธที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ ก็ก่อนจะสิ้นเดือนนะฮะ ยังเป็นคิวของฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับผมเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ รอบคัดเลือกนะครับผมรอบสุดท้ายละ แล้วก็เป็นเลกสองด้วย คืนนี้จะได้รู้ว่าอีก สาม ทีมที่เข้าไปสู่รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะมีใครกันบ้างนะครับผมตีสองตรงทั้ง สาม คู่ครับ เอ เค เอ เทน เปิดบ้านเจอกับ Royal Antwerp ครับ เอฟ ซี Copenhagen เปิดบ้านเจอกับ Raków Częstochowa และ พี เอส วี Eindhoven เปิดบ้านเจอกับ Glasgow Rangers นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันฮะสามคู่วันนี้เน้นๆนะครับผมชอบก็จัดขัดก็สวนนะครับ โดยคู่แรกเราไปกันที่กรีซกันก่อนนะครับ เอ อี เค เอ เทน ครับเปิดบ้านเจอกับ Royal Antwerp นะฮะผมตัวแทนจากเบลเยียมครับนัดแรกเนี่ยไปเล่นที่อันเวิร์ปมานะครับเป็นทางฝั่งทีมจากเบลเยียมนะครับเฉือนเอาชนะมาได้ก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะฮะกุมความได้เปรียบมาได้เล็กน้อยในวันนี้ครับผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับผม เอ เค เอ เทน นะครับชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ขณะที่ Royal Antwerp ครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับทั้งคู่เนี่ยถ้าไม่นับนัดที่แล้วก็มีเจอกันมาก่อนบ้างอยู่เหมือนกันครับแต่เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องทั้งสิ้นนะฮะซึ่งผลการเจอกันเนี่ยเป็นเอเทนที่ทำได้ดีกว่าทั้งหมดนะครับเป็นนัดแรกนะที่อันเวิร์ปชนะเอเคนได้เมื่อเกมที่แล้วนะฮะซึ่งวันนี้เจ้าถิ่นก็ยังคงไม่มีเปาโลเฟอร์นันเดสที่บาดเจ็บอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งรายคือกองหน้าตรินิแดดแอนโตเบโกนะฮะผมอย่างเลวี่กาเซียฮะเพิ่งจะเจ็บมาในนัดล่าสุดครับผมเจ้าตัวนี่ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมเลยนะฤดูกาลที่แล้วเล่นในลีก สามสิบเอ็ด นัดยิงไป สิบสี่ ลูกกับอีก ห้า แอสซิสต์นะครับถ้าเกิดเช็คฟิตไม่ผ่านขาตัวนี้ไปบอกเลยว่าเกมรุกกระเทือนแน่ๆภาระคงไปตกหนักกับพวกกองกลางตัวสนับสนุนนะครับอย่างสตีเฟนซูเบอร์ฮะกองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็นอร์ดินอัมราบัตนะครับเพราะว่าไอตัวอะไหล่ที่เป็นกองหน้าตัวอื่นๆเนี่ยบอกตรงเกรดไม่ถึงจริงๆฮะขณะที่ทีมจากเบลเยียมครับขาดแน่ๆฮะคือกองกลางอย่างเจเล่บาไทเล่นะครับผมที่เจ้าตัวโดนใบแดงในนัดที่แล้วนะฮะวันนี้รับรองว่าลงสนามไม่ได้ชัวร์ๆนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไอตัวเจ็บตัวรอเช็คฟิตเนี่ยที่เหลือมันไม่ใช่ตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะฮะอันนี้ตัดทิ้งได้เลยซึ่งแผงรุกจะนำมาโดยวินเซนต์ยันเซ่นแน่นอนนะครับผมนี่คือตัวหลักของทีมนะฮะฤดูกาลที่แล้วลงในลีก สามสิบหก นัดยิงไป สิบแปด ลูกกับ สี่ แอสซิสต์นะครับผมคือตัวผลิตสกอร์แทบจะเกือบครึ่งของทั้งฤดูกาลนะฮะส่วนแผงหลังก็จะคุมโดยตัวเก่าอย่างโทบี้อันเดอร์ไวเรลนะครับผมในวัย สามสิบสี่ ปีนะยังเล่นอยู่นะครับผมบางคนคิดว่าเลิกเล่นไปละซึ่งนัดนี้ครับถ้าพูดถึงความสดนะต้องบอกว่าทางฝั่งของอันเวิร์ปสดกว่านะครับเพราะว่าหลังจากจบแมตช์เล็กแรกที่ทั้งคู่เจอกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเนี่ยก็ ยังไม่ได้เล่นแมตช์ไหนเลยนะแต่เอเทนเนี่ยมีเกมลีกนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาก็เสมอกับทางด้านของพันเซไรกอสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าผมไปดู line up มาต้องพูดตรงๆว่าเอเทนนี่แทบจะเอาชุดสำรองลงแทบจะยกกระบี่เลยครับคือกะว่าเก็บความสดไว้ บทกับอันเวิร์บในวันนี้เลยซูเบอร์ก็ไม่ได้ลงนะครับผมอัมราบัตอะไรพวกนี้ไม่ได้ลงเลยครับขนาดเจอกับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นมานะไอพันเซเรกอสเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาสดๆเลยนะยังเอาชนะไม่ได้เลยครับผมคือชัดเจนนะพวกเขาเน้นนัดนี้มากกว่าแน่ๆซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยผมว่าเอเทนก็อยากจะแก้มือนะพวกเขาเคยผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มมาละครั้งหนึ่งครับผมก็ครั้งแรกด้วยเมื่อปีฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็จบเป็นบวยกลุ่มนะฮะไปอยู่กลุ่มเดียวกับเบนฟิก้า อาแย็กซ์ แล้วก็บาเยิร์นนะครับผมก็เลยเละเทะไปแล้วครั้งนั้นนี่เก็บไม่ได้แม้แต่คะแนนเดียวนะในรอบแบ่งกลุ่มขณะที่ Royal Antwerp เองเนี่ยไม่เคยไปเล่น ยู ซี แอล เลยนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเคยไปเล่นแต่ Europa League นะเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วผลงานก็ไม่ได้ว่าดีมากครับเกมเยือนนี่ไม่ชนะใครเลยนะครับผมภายใต้การคุมทีมของอ่ามาร์คฟันบอลเมลนะครับผมในวันนี้โอ้กลายเป็นโค้ชแล้วนะน่าสนใจครับเพราะว่านักเตะหลายคนของอันเวิร์บเนี่ยมีอายุที่แบบน้อยมากๆครับ สิบแปด สิบเก้า เท่านั้นเองซึ่งถ้าพูดตรงๆนะถ้าให้สู้กับเอเทนจริงๆอ่ะสู้ยากสู้เหนื่อยครับขนาดนัดก่อนชนะ หนึ่งศูนย์ ก็จริงแต่ถ้าไปดูรายละเอียดของเกมเลยนะครับครองบอลก็น้อยกว่าครับ สี่สิบสามต่อ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสจบสกอร์ก็น้อยกว่าครับแปดครั้งตรงกรอบสี่นะฮะแต่เป็นประตูหนึ่งขณะที่เอเทนเนี่ยมีโอกาสยิงถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งครับตรงกรอบสี่นะฮะชัดเจนครับว่าเอเทนจริงๆเนี่ยครองเกมได้ดีกว่าน่ากลัวกว่าครับผมเปอร์เซ็นต์การครองบอลเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลอะไรพวกนี้เยอะกว่าแบบโอ้โหเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลนี่เยอะกว่าเป็นเป็นเท่าตัวเลยนะผมว่าวันนี้เอเทนดูดีกว่านะถึงแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งมีเกมเตะมาเมื่อช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็เก็บตัวแทบจะทั้งทีมจริงๆครับกลับมาเล่นในบ้านวันนี้ขอแค่ลูกเดียวครับผมไปลุยศึก ยู ซี แอล ทันทีผมว่าไม่น่าจะพลาดนะคงคว้าโอกาสนี้ได้ความเก่าของนักเตะมีมากกว่าเยอะนะครับคู่นี้นี่เอเทนเปิดมาต่อครึ่งลูกนะผมว่าราคาสวยสบายๆนะครับอยู่ต่อเจ้าถิ่นเอเทนได้เลยครับ คู่ถัดมาครับไปที่เดนมาร์กครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับจะเจอกับราโคฟเชสโตวานะครับผมนัดแรกครับเล่นที่โปแลนด์นะฮะโคเปนเฮเกนบุกไปเอาชนะมาได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับกุมความได้เปรียบมาในนัดที่สองในวันนี้ฮะผลงานของโคเปนเฮเกนห้านัดหลังสุดครับชนะสี่แล้วก็แพ้หนึ่งนะฮะแพ้มาในนัดล่าสุดครับที่เปิดบ้านเจอกับ ซี เค บอกนะครับผมแพ้ หนึ่งสาม นะฮะขณะที่ราโคฟครับผมห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้สองนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็คือเกมที่เจอกับโคเปนเฮเกนนะครับดังนั้นราโคฟครับจะสดกว่าโคเปนเฮเกนนะเพราะว่าได้พักมากกว่าประมาณสามวันนะครับและนี่ก็จะเป็นการเจอกันครั้งที่สองของทั้งคู่อีกด้วยนะครับไม่เคยเจอกันเลยนะแมตช์ที่แล้วนี่เป็นแมตช์แรกเลยแล้ววันนี้ทางฝั่งทีมเยือนนะครับตัวหลักๆเจ็บกันเยอะมากครับไล่เรียงมาตั้งแต่กองหลังกรีซนะฮะอย่างสตราตอสซาวานัสนะครับนี่เจ็บมา สองสาม นัดแล้วนะฮะ รวมไปถึงอีกหนึ่งกองหลังโปแลนด์ครับคามิลเพสกาครับผมนี่ก็ตัวหลักนะซื้อมาจากสโมสรคราโคเวียนะครับผมฤดูกาลก่อนนี่เป็นตัวหลักของคราโคเวียเลยแล้วก็มีกองกลางอย่างอีวีโลเปสอีกหนึ่งรายนะครับที่บาดเจ็บตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหลักแล้วก็เป็นตัวผลิตสกอร์เลยนะครับผมถือว่าวันนี้นี่สภาพทีมราโคฟไม่ค่อยดีนะครับนอกจากนี้แล้วชองคาร์ลอสซิวาครับกองกลางบราซิเลียนนัดก่อนลงเล่นที่แพ้กับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไปเนี่ยเจ้าตัวลงสนามแล้วก็เจ็บเปลี่ยนตัวออกไปนาทีที่ ยี่สิบสอง นะครับวันนี้ยังต้องรอเช็คฟิตส่วนทางฝั่งเจ้าถิ่นครับผมวันนี้กองหน้าตูนิเซียอย่างเอเลียสอาชูรีนะฮะที่เพิ่งซื้อมาจากวีบอกฤดูกาลนี้สดๆนะเจ็บนะฮะวันนี้ลงสนามไม่ได้นะครับโอ้ตัวเจ็บเยอะนะสองทีมนี้แต่ว่าผู้เล่นรายอื่นๆของโคเปนเฮเกนเนี่ยนอกจากไอตัวเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่ใช่ตัวหลักของทีมแล้วนะครับดาวิดคอชโชโลวาอย่างเงี้ยนะฮะนักเตะจอร์เจียก็ไม่ใช่ตัวหลักครับคูมาบาบาก้าเองก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วโดยรวมผมถือว่าโคเปนเฮเกนเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะอย่างน้อยที่สุดแผงเกมรุกเนี่ยโมเมดเอลยูนูซี่ลงได้คือจบนะครับกับดิโอโก้คอนคาเวสนะฮะผมกองกลางโปรตุเกสรายนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมเหมือนกันขณะที่ทางฝั่งรากูฟนะครับผมแผงหน้าที่แบบวันนี้พอฝากผีฝากค่ายได้นี่เหลือแค่ตัวเดียวนะอย่างฟาเบียนเพียเซกกี้นะครับผมซึ่งก็เอาตรงก็ไม่ได้ว่าฟอร์มโดดเด่นอะไรมากด้วยแล้วผมอยากจะบอกว่าไอ้แมตช์ในลีกล่าสุดของโคเปนเฮเกนเนี่ยก็เก็บตัวประมาณนึงอยู่เหมือนกันนะครับเก็บอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวหลักนะจอร์แดนลาซันนี่ก็ไม่ได้ลงสนามนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าคิดนะว่าราโคฟเนี่ยพักมากกว่าแล้วจะสดกว่ามากมายอะไรนะครับคราวนี้ไปดู stat นัดที่แล้วครับผมเล่นที่โปแลนด์เนี่ยราโคฟเนี่ยครองบอลได้มากกว่าครับ ห้าสิบสามต่อ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสจบก็มากกว่าครับแปดครั้งตรงกรอบสองแต่ไม่เป็นประตูขณะที่โคเปนเฮเกนครับห้าครั้งตรงกรอบสองเป็นประตูหนึ่งลูกนะครับส่วนเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับผมอ่าเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลครับคือฝั่งโคเปนเฮเกนเนี่ยคมกว่านะก็คือจ่ายแม่นกว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยอ่าเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผม complete pass นะฮะคือเอาตรงๆคุณภาพเกมนะโคเปนเฮเกนแมตช์ที่แล้วเหมือนไปตั้งรับแล้วรอสวนกลับนะครับผมแล้วก็ได้ผลนะ ชนะมาได้ก่อนในแมตช์แรกวันนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบครับกลับมาเล่นที่เดนมาร์กในวันนี้ราโคฟเนี่ยต้องเปิดเกมรุกใส่โคเปนเฮเกนนะครับผมต้องบุกมาเปิดเกมรุกใส่ซึ่งมันเป็นอะไรที่เข้าทางทางฝั่งเจ้าถิ่นมากๆเลยแล้วโคเปนเฮเกนเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ไม่กี่ทีมนะที่ผมตามมาตั้งแต่รอบก่อนๆนะครับแล้วก็ทำเงินได้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านนะครับถ้าโคเปนเฮเกนเอาจริง ขนตัวผู้เล่นตัวหลักลงครบๆเนี่ยผมพูดเลยใครเจอก็เหนื่อยแม้กระทั่งทีมใหญ่ครับโคเปนเฮเกนเองเนี่ยเป็นทีมที่ไปเล่น ยู ซี แอล ค่อนข้างบ่อยถ้าเทียบกับราคอฟซึ่งไม่เคยไป ยู ซี แอล มาก่อนเลยนะครับประสบการณ์ในเกมยากๆแบบเนี้ยทางฝั่งโคเปนเฮเกนมีมากกว่าแน่นอนวันนี้เชื่อว่ายังไงเจ้าถิ่นชนะอยู่แล้วครับจะกี่ลูกเท่านั้นเองอัตราต่อรองเปิดมาหนึ่งลูกนะครับผมก็ก้ำกึ่งนะแต่ถ้าจะเลือกลงทุนเนี่ยผมขอเชียร์ทีมเจ้าถิ่นดีกว่านะครับอย่างน้อยนะผมเชื่อว่าไม่เสมอหรอกเล่นให้เสมอมันเล่นยากนะครับผมรอตั้งรับรอสวนกลับดีๆฮะน่าจะยิงประตูใส่ราคอฟได้นะครับในวันนี้เชื่อว่าโคเปนเฮเกนจะย้ำชัยได้อีกครั้งในวันนี้ครับ และคู่สุดท้ายครับผมตีสองตรงเหมือนกันครับ พี เอส วี Eindhoven ฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Glasgow Rangers นะครับคู่นี้รับรองว่าโคตรมันแน่นอน สูสีสุดๆครับเป็นทีมเกรดระดับ B บวกของยุโรปด้วยกันทั้งคู่นะครับแมตช์ที่แล้วจบลงด้วยการที่ พี เอส วี เนี่ยบุกไปเสมอกับ Ranger มาได้แบบสุดเดือดนะฮะสองประตูต่อสองนะครับผมโอ้เรียกได้ว่าแบบ ไล่ตามตีเสมอตลอดทั้งเกมอ่ะนะฮะมายิง สองสอง ได้เนี่ยนาที แปดสิบ เลยนะแล้วก็ถือว่าเก็บผลสกอร์ที่ล้ำค่ามาได้ในวันนี้ครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการของทั้งคู่ครับ พี เอส วี ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง Ranger ครับชนะ สาม เสมอ สอง นะครับไม่แพ้ใครเลยนะทั้งคู่ในห้าเกมหลังสุดครับและทั้งคู่เจอกันบ่อยด้วยนะฮะเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับผมก็เจอกันในรายการนี้เลยครับผมศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนะครับผมซึ่งครั้งนั้นนะฮะเป็นกลาสโกเรนเจอร์ที่ทำได้ดีกว่านะครับเย่าเยือนเนี่ยเกมเย่าเสมอ สองสอง เหมือนกันเลยนะแล้วเกมเยือนเรนเจอร์บุกมาเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับเกมนี้เหมือนเดจาวูไหมเกมแรกที่บ้านเรนเจอร์ก็เสมอ สองสอง เหมือนปีที่แล้วนะฮะดูซิว่าวันนี้เรนเจอร์จะบุกมาเอาชนะได้แบบปีที่แล้วหรือเปล่านะครับคราวนี้มาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเจ้าทีม พี เอส วี เนี่ยตรงๆไม่น่าเป็นห่วงอะไรเลยครับนอกจากเช็คความฟิตของมาโรจูเนียร์นะครับผมนักเตะบราซิเลียนเป็นแค่รายเดียวเท่านั้นเองนะที่แบบเป็นตัวหลักเพราะว่าไอ้ตัวอื่นที่มันเจ็บหรือรอเช็คฟิตเนี่ยมันเป็นนักเตะอะไรทั้งสิ้นนะครับไอ้ตัวสำคัญสำคัญที่ขาดไม่ได้อย่างลุคเดยองเนี่ยพร้อมลงสนามแน่นอนนะครับรวมถึงโนอาแลงฮะกองหน้าที่ซื้อมาจากคลับบรูคนะครับผมสองตัวนี้ลงได้ผมว่าเกมรุกน่ากลัวแล้วล่ะเออไอตัวนักเตะปั้นอย่างโยฮันบากาโยโก้ก็ฟิตพร้อมลงสนามเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าโดยรวมทั้งฝั่งของ พี เอส วี เนี่ยฟิตจัดเลยนะส่วนทางฝั่งของ Ranger ครับผมวันนี้สตีเฟนเดวิสนะครับผมกองกลางตัวเก่านะจะลงสนามไม่ได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่กองหน้าตัวความหวังอย่างคิริลเดสเซอร์สนะครับผมอันนี้ไม่มีปัญหานะพร้อมลงสนามเลยครับผมนี่เพิ่งย้ายมาจากเครโมเนนเซ่เลยนะอันนี้เป็นกองหน้าตัวหลักเครโมเนนเซ่เลยนะครับย้ายมาเล่นกับเรนเจอร์สำหรับกองหน้าไนจีเรียนรายนี้รวมไปถึงกองกลางอย่างทอดแคทเวลครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าถือว่าโดยรวมเรนเจอร์กับ พี เอส วี ค่อนข้างสมบูรณ์ครับซึ่งความน่าสนใจนะครับผมก็คือว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเก๋านะในการเข้าไปเล่น ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มนะครับผมคือไปบ่อยพอๆกันอะแต่พอเข้าไปถึงรอบนั้นส่วนใหญ่ พี เอส วี จะมีผลงานที่ดีกว่า Ranger อันนี้ต้องยอมรับนะครับคราวนี้ขอแอบไปสอง stat แมตช์ที่แล้วหน่อยนะเป็น พี เอส วี ที่ทำได้ดีกว่านะครับเกมเยือนนัดก่อนที่สกอตแลนด์เนี่ย พี เอส วี Eindhoven เนี่ยบุกไปครองบอลได้มากกว่าครับอยู่ที่ หกสิบห้าต่อ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสจบสกอร์ก็มากกว่าครับยี่สิบครั้งตรงกรอบห้าเป็นประตูสองส่วนทางฝั่งของ Ranger นะครับที่เล่นในบ้านนัดที่แล้วครับมีโอกาสเพียงแค่สิบเอ็ดครั้งเท่านั้นตรงกรอบห้าแล้วก็เป็นประตูสองครั้งเหมือนกันครับการ passing บอลครับตลอดทั้งเกม พี เอส วี หกร้อยครั้งนะฮะขณะที่ Ranger แค่สองร้อยกว่าครั้งเท่านั้นเองครับนี่ขนาดเล่นเกมเหย้านะครับผมยังต้องตั้งรับใส่เลยอ่ะวันนี้เนี่ยมาเยือน พี เอส วี รับรองได้เจ้าถิ่นเนี่ยบุกแหลกเลยล่ะผมรับประกันได้เลยจะได้เห็นแบบ พี เอส วี พับสนามบุกใส่ Ranger อย่างหนักหน่วงแน่นอนแล้วถ้าเกิดเกมรับมันพลาดแค่นิดเดียวนี่โอกาสโดนลงโทษสูงนะเพราะว่า เกมรุกของ พี เอส วี ค่อนข้างจะเฉียบขาดแล้วก็เฉียบคมมากๆเลยคือคือลุคดียองกับไอโนอาแลงเนี่ยผมชอบนะโดยเฉพาะโนอาแลงนะครับผมตัวตัวนี้เล่นโคตรดีเลยฤดูกาลก่อนวันนี้ผมว่าเรนเจอร์ไม่น่ารอดนะอืมไม่น่าจะมีเดจาวูเหมือนฤดูกาลก่อนนะที่บุกมาชนะได้ พี เอส วี เก่ากว่าครับผู้เล่นก็ดีกว่าจริงๆแถมได้เล่นในบ้านสถานการณ์ทุกอย่างมันดูดีกว่าแม้กระทั่งผลงานการเล่นแมตช์ที่แล้วถึงแม้ว่าจะเสมอมาก็ดูดีกว่าเรนเจอร์ด้วยนะครับอีกทั้งเรนเจอร์ยังมีบอลเตะเมื่อ ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งของ พี เอส วี น่าจะสดกว่าแบบชัดเจนนะครับผมเรนเจอร์นี่ไม่ค่อยได้พักตัวด้วยนะตัวจริงลงแทบจะครบหมดเลยไอ้นัดที่เจอกับรอสเคาน์ตี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะครับวันนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ พี เอส วี คงเอาชนะได้ไม่ยากครับอัตราต่อรองเจ้าถิ่นต่อหนึ่งลูกนะผมว่าหนึ่งลูกมีแต่ว่าลูกสองนี่อาจจะต้องลุ้นสักหน่อยนะครับอยู่ต่อเจ้าถิ่นแล้วกันนะครับแล้ววันนี้ครับสามคู่นะฮะเอาเบาๆไปแล้วกันนะทวนอีกครั้งหนึ่งครับอยู่เจ้าบ้านหมดเลยนะครับต่อเอเทนครึ่งลูกต่อโคเปนเฮเกนหนึ่งลูกแล้วก็ต่อ พี เอส วี ไอโฮเฟน หนึ่งลูกนะครับตัวที่ชอบมีอยู่หนึ่งตัวครับใครอยากรู้ทักมาหาผมที่ ไลน์ แอดได้เลยนะฮะเดี๋ยวคุยกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ